ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะครับว่าช่วงแรกหรือว่าถ้าเกิดใครที่ดูข่าวสั้นๆเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโอ้โหมันเถียงกันเยอะมากมายนะครับแล้วก็ดูน่ากังวลมากเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปดูในบริบทอื่นนะครับคือบริบทที่เป็นการเมืองระหว่างประเทศจริงๆสมมุติเราตัดเรื่องดราม่าตรงนี้ออกไปก่อนนะครับคือข้อแรกก่อนนะฮะว่าอเมริกาจะออกจากนาโต้ได้หรือไม่เนี่ยนี่ผมคิดว่ามันมันฟังดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะฮะคิดว่าน่าจะยากมากนะครับที่อยู่ดีๆโดนัลด์ทรัมป์จะประกาศบอกว่าโอเคงั้นเราถอนตัวจากนาโต้ไปเลยด้วยซ้ำนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ตัดไปก่อนข้อหนึ่งกับข้อที่สองเนี่ยก็ต้องมองกันตามตรงก่อนนะครับว่าอาจจะมีคนที่รู้สึกว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพยายามจะ turn นะครับหรือว่าเปลี่ยนใจรัสเซียเนี่ยก็คือหันไปเอียงทางด้านรัสเซียมากขึ้นเพื่อที่จะดึงรัสเซียเนี่ยเข้ามาเป็นพันธมิตรแทนที่ยูเครนแล้วก็อาจจะแบบตีตนออกห่างจากในฝั่งของจีนนะครับผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่โอเคอาจจะอาจจะเรียกว่ามองโลกในแง่ดีเกินไปนะครับผมเชื่อว่าก็ไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะขาย story ลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่ง่ายนะฮะประโยคที่สำคัญที่สุดคือตอนที่เซเลนสกี้ออกไปแล้วมากกว่านะครับที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากได้สันติจริงๆกลับมาคุยกันใหม่นะฮะอันนี้คือภาคสองที่แท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นเรากลับมาคุยกันแน่นอนนะครับแต่ว่าก็อย่างน้อยคุณต้องทำตัวดีกว่านี้นิดนึงนะฮะเข้ามารอบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายูเครนนี่คือพลาดอย่างหนักเพราะว่าการมาคุยกับอเมริกาเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะมันไม่เหมือนที่อื่นคือโดนัลด์ทรัมป์ต้องเป็นคนที่เด่นที่สุดในห้องไม่ใช่เขานะฮะคือเขาเข้ามาแล้วเขาจะมาบอกว่าเป็นเป็นประเด็นในเรื่องของยูเครนอันนี้ไม่ได้นะมันเป็นประเด็นในเรื่องของสหรัฐเสมอต้องคิดแบบนี้ก่อนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เดี๋ยวยังไงก็มีอีกนะครับแล้วก็ความผันผวนในฝั่งของตลาดเงินเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของการตีความเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องหลักเลยนะฮะว่าถ้าเกิดมองโลกในแง่ดีที่สุดนะครับก็คืออเมริกาสามารถเจรจาแล้วก็ต่อรองสำเร็จเนี่ยโอกาสเห็นดอลลาร์แข็งค่าก็จะมีนะครับ แต่ว่าประเด็นที่สองที่เราเห็นแล้วก็ชัดมากนะครับก็คือตลาดเนี่ยพยายามถอยไปในสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือบอนด์ยิลด์นี่ปรับตัวลงขณะที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป็นเรียกว่าเป็น posture ของตลาดที่ชัดเจนว่าพยายามจะเข้าสู่โหมด risk off นะครับหรือว่ามองประเด็นในเรื่องนี้เป็นความผันผวนที่น่าจะสูงแล้วก็สูงต่อเนื่องครับ
ค่ะ ทีนี้คือเอ่อแนวโน้มของทิศทางตลาดหลังจากนี้นะคะ คือถ้าดรมองเป็น scenario นะคะเขากลับมาคุยกัน เดี๋ยวอาจจะมีภาคสองนะคะ ดูเหมือนว่ายุโรปก็พยายามที่จะ confirm แล้วนะคะ ว่าจะจัดให้มีการคุยกันให้ได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าอย่างน้อยก็จะเจรจาให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเข้ามาเจรจากันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุยกันเรื่องนะคะทิศทางของดอลลาร์แล้วก็ทิศทางของตลาดเงินจะเป็นยังไง แต่ถ้ายังมีความขัดแย้งกันเป็นระยะระยะนะคะ อาจจะคุยแต่ว่ายังไม่ได้บรรลุข้อตกลงสักทีนะคะ ตลาดผิดหวังอยู่เรื่อยๆเนี่ย outlook ของตลาดมันจะออกมาเป็นแบบไหน
ส่วนตัวคิดว่าตลาดไม่น่าจะผิดหวังอยู่เรื่อยๆนะครับโอกาสที่จะสมหวังเนี่ยมีมากกว่าอยู่แล้วคือเราเห็นจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ต่างๆเนี่ยคือเขาพยายามจะ พยายามจะส่งสัญญาณตลอดเวลานะครับทำได้จริงทำไม่ได้จริงเนี่ยไม่รู้แต่ว่าเขาพยายามจะส่งสัญญาณไปในทิศทางที่เขาอยากได้อยู่ตลอดเวลาต้องต้องยอมรับก่อนนะครับว่าในฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์อันที่เกี่ยวกับนโยบายในเรื่องของยูเครนเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับจริงๆเขาส่งสัญญาณชัดเจนมาตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาช่วยแต่เขาต้องการดีลที่ได้ประโยชน์จากในฝั่งของอเมริกาด้วยเขาต้องการ business นะครับเขาไม่ได้ต้องการ Nobel Peace เอ่อ Nobel Peace Prize อะไรรอบนี้ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ได้ต้องการอย่างนั้นจริงๆนะเขาต้องการ business แล้วก็รู้สึกให้อเมริกาไม่เสียเปรียบเพราะฉะนั้นในเชิงของตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยโอกาสที่จะเห็นดอลลาร์แข็งต่อเนื่องเนี่ยมีนะครับต่อให้เจรจาต่อรองแล้วเรียบร้อยนะครับโอโอกาสที่ดอลลาร์จะอ่อนค่าลงไปแรงๆหรือว่าตลาดเนี่ยเปิดรับความเสี่ยงกลับเลยทันทีเนี่ยผมเชื่อว่ายากนะครับอย่าลืมนะฮะอันนึงที่ผมพยายามเตือนอยู่เสมอคือว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือคนเดียวกันกับที่บอกว่าจะยึดกรีนแลนด์แล้วก็แคนาดานะฮะเพราะฉะนั้นโอ้โหคือคือเรื่องยูเครนนี่น่าน่าจะน่าจะค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วว่าจริงๆเขาไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับว่ารัสเซียจะยึดหรือไม่ยึดนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งก่อนนะครับประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์นะครับบางคนอาจจะบอกว่าประเด็นนี้น่าจะทำให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นเพราะว่ามีความกังวลมากขึ้นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประเด็นในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอาจจะนำพาไปซึ่งราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับทองคำน้ำมันต่างๆนะฮะแต่ถ้าเกิดมองดูในบริบทที่ชัดเจนก็คือว่าสุดท้ายยังมีการคุยกันจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นการขึ้นระยะสั้นแล้วก็สุดท้ายก็คงต้องปรับตัวลงอยู่ดีนะครับเพราะความตั้งใจของอเมริกาก็ยังชัดเจนอยู่ดีนะครับว่าเขาตั้งใจจะขุดน้ำมันแล้วก็ขายให้ในฝั่งของประเทศคู่ค้าโดยเฉพาะยิ่งในฝั่งของยุโรปเนี่ยมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสุดท้ายก็คือในฝั่งของตลาดหุ้นต้องต้องยอมรับก่อนนะครับว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยขับเคลื่อนด้วยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีซึ่งปรับตัวบวกขึ้นมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นระยะสั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีดาวไซด์ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ชัดเจนนะอาจจะเกี่ยวกับความผันผวนที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ เรียกว่าเขาเรียกว่ามุมมองของผู้นำที่มีการเรียกว่ากระจัดกระจายหรือว่า diversify ไปในจุดที่อาจจะไม่ใช่เป็นจุดสนับสนุนตลาดอย่างเดียวนะครับตรงนี้ก็เลยมีการ take profit ลงมาก่อนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จบไปนะครับแล้วก็ต้องกลับมาโฟกัสในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวเนี่ย หุ้นเทคหรือว่าหุ้นอเมริกาก็ยังมีโอกาสที่จะฟื้นตัวครับ
ค่ะ และคือถ้าดู สาม มิติที่เห็นนะคะ เราอาจจะขอดูในมิติแรกก่อน คือดอลลาร์เนี่ยมีโทนในการแข็งค่าอย่างที่ดรพูดถึงนะคะ สุดท้ายก็อาจจะไปสู่สิ่งที่เป็นประโยชน์ของอเมริกาเป็นหลักนะคะ ซึ่งมัน support ดอลลาร์อยู่แล้วนะคะ ผลกับเงินบาทในอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องเรียนก่อนนะครับว่าการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองผมยังเชื่อว่าประเด็นในเรื่องการเจรจาต่อรองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามนะครับหรือว่าเรื่อง reserve ที่เขาพูดกันอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะ เกิดขึ้นได้ต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับจนกว่าจะเข้าสู่โต๊ะเจรจาเพราะฉะนั้นถ้าไม่เร็วนะครับโอกาสที่จะเห็นดอลลาร์คืออ่อนอาจจะมีอ่อนค่าตามภาพรวมของเศรษฐกิจอเมริกาบ้างนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยนโยบายเศรษฐกิจด้วยนโยบายการค้าเนี่ยมีโอกาสที่จะดันให้ แข็งค่าขึ้นมาเสมอจนกว่าจะเข้าสู่ตัวเจรจานะครับเราก็ค่อนข้างมองระยะสั้นๆเนี่ยว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป test high เดิมนะฮะแถวๆประมาณแบบหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ dollar index นะครับ ในในช่วงประมาณแบบไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองที่กำลังจะถึงนี้นะครับแล้วก็โอกาสที่จะมีการเจรจาเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าจะเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นช่วงกลางถึงท้ายปีนี่คือเร็วแล้วนะครับก็คงคือแต่ละประเทศเนี่ยก็คงเจรจากันไปก่อนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าจุดอ่อนของลักษณะของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยคือมันเป็นไปได้ยากมากที่ทุกคนจะแยกกันเจรจาแล้วจะชนะอเมริกานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้ make sense สุดทุกคนต้องรวมกันแต่ถ้าเกิดรวมกันอเมริกาก็จะพลังน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อเมริกาควรทำคือเจรจาทุกคนหมดก่อนแล้วก็จับมาเข้าสู่โต๊ะพร้อมกันทีเดียวแล้วเจรจาร่วมกันอีกหนึ่งทีนะครับตรงนั้นก็จะง่ายที่สุดซึ่งคงไม่เกิดขึ้นเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยยังมองว่าความเสี่ยงที่จะเห็นดอลลาร์แข็งเนี่ยก็ยังอยู่กับเราไปอีกสักระยะครับ
ค่ะ แต่อเมริกาเนี่ยนอกจากเรื่องของประเด็นภูมิรัฐศาสตร์นะคะเขายังมีการเปิดสงครามการค้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการขึ้นภาษีแคนาดาเม็กซิโกนะคะ จีนบวกขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมษายนก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีภาษีตอบโต้นะคะ reciprocal tariff อีก ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะเป็น rate เท่าไหร่ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยมีผลยังไงกับดอลลาร์ แล้วก็สุดท้ายมีผลยังไงกับบาทค่ะ ดรค่ะ
อ๋อแข็งค่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนที่กำหนดนโยบายนี่ตอบสั้นๆได้เลยนะครับเพราะว่าคนที่กำหนดนโยบายนี่คือฝั่งอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นการกำหนดกำแพงภาษีก็จะอยู่ในฝั่งของอเมริกาเช่นเดียวกันทางตอบโต้ทำได้ทางเดียวนะครับก็คือสกุลเงินประเทศคู่ค้าต้องอ่อนค่า otherwise นะครับก็ นึกสภาพว่าถ้าเกิดเขาขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย choice ในการเปลี่ยนนะคะสินค้านำเข้าเนี่ยมันก็จะสูงมากเพราะฉะนั้นก็ก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าเกิดเราเอ่อมีความแข็งแกร่งมากแล้วก็สินค้าของเราเนี่ยมันไม่ได้ใช้ราคาในการต่อสู้นะครับหรือว่าแข่งขันเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะซื้อของเราต่อแต่ถ้าเกิดใช้นะครับหรือว่า commodity ต่างๆเนี่ยก็คงจบเลยนะครับอ่าแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยในประเด็นในเรื่องของ reciprocal tariff ก็สั้นๆเช่นเดียวกันนะครับว่าภาษีของฝั่งอเมริกาต่ำกว่าภาษีนำเข้าฝั่งอเมริกาต่ำกว่าภาษีนำเข้าของประเทศคู่ค้าเสมอนะครับพูดแบบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องสกุลเงินอ่อนค่าแล้วก็ดอลลาร์แข็งครับ
ค่ะ ดอลลาร์ที่ดรพูดเมื่อสักครู่นะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยนะคะ คือน่าจะเป็นจุด peak แล้วหรือยังนะคะ เกิดการทำสงครามการค้าเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีการยกระดับภาษีอย่างที่คุณทรัมป์เขาเคยบอกในช่วงที่หาเสียงจริงๆแล้ว rate ภาษีที่บอกว่าจะเก็บจากจีนนะคะ หรือกับโลกแบบ universal tariff เนี่ย มันก็อยู่ในอัตราที่สูงอยู่เหมือนกันนะคะ
เอ่อก็พอเป็นไปได้นะครับแต่คำถามคือจะอ่อนได้มากขนาดไหนมากกว่าสกุลเงินเพื่อนบ้านนะครับหรือว่าสกุลเงินคู่ค้าอาจจะไม่ใช่อเมริกาจะแข็งขนาดไหนนะครับอ่าเราต้องมองแบบนี้ก่อนว่าต่อให้นะฮะเอ่อ คือคือประเด็นคือมันมันจะมีจุด cut off นะฮะผมใช้คำแบบนี้แล้วกันว่าสมมุติอ่าเรายกตัวอย่างของจีนอันนี้จะเห็นง่ายสุดนะครับว่าสมมุติ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังส่งออกได้อยู่สิบทุก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อว่าการอ่อนค่าของสกุลเงินหยวนนะครับส่วนกลับประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือ offset แล้วเรียบร้อยเพราะว่ามันไม่ใช่สัดส่วนทั้งหมดอยู่แล้วในการในการ
อืม
ส่งออกนะครับถ้าเทียบบัญญัติยามาจะเห็นภาพลักษณะใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสกุลเงินหยวนก็ควรจะอ่อนค่าประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแม็กซิมัมที่ผมมองไว้เป็นไปได้เต็มที่นะครับแต่ถ้าเกิดเรา
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันชัตดาวน์แล้วคือมันไม่ไปไกลเกินกว่านี้แล้วนะ เพราะว่าส่งไม่ออกแล้วเรียบร้อยนะครับอ่านี่ก็ต้องก็ต้องบอกก่อนว่าเราจะปล่อยให้โอเคสกุลเงินตัวเองเนี่ยอ่อนค่าไปเอ่อ
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยอันนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผู้กำหนดนโยบายคงไม่ยอมทำนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยถามว่าตรงหนึ่งร้อยสิบมันพีคแล้วหรือเปล่าผมเชื่อว่าในเชิงทฤษฎียังนะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยคิดว่าตรงนั้นนะคือจุดที่พีคแล้วนะครับเพราะว่าสกุลเงินประเทศคู่ค้าอ่อนมากกว่านี้มันจะส่งสัญญาณของความกังวลในเรื่องของ crisis แล้วซึ่งผมเชื่อว่ามันก็จะไปพลิกกลับในเรื่องของนโยบายการเงินอ่าตอบโต้มากกว่าว่าโอเคประเทศคู่ค้าก็อาจจะลดดอกเบี้ยได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนั่นเองครับ
ค่ะดังนั้นคือความกังวลใจเรื่องของการจะลดค่าเงินแข่งกันนะคะจนกระทั่งทำให้เกิดการกลายเป็นสงครามค่าเงินนะคะของประเทศต่างๆเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ยมันดูเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะดร
โอ้ยน้อยมากครับแต่ว่าต้องบอกว่า ถ้าบอกเป็นไปไม่ได้เลยก็จะ เรียกว่ามากเกินไปนิดนึงคิดว่าโอกาสคือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกประเทศเจอปัญหาเดียวกันหมดก็คือความไม่แน่นอนสูงนะครับแล้วก็ประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อก็ไม่ได้ต่ำนะครับก็ยังทรงตัวในระดับที่สูงถ้าเพิ่มอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนเข้าไปอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งของการอ่อนค่าของสกุลเงินในประเทศเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนภายในประเทศยิ่งเสียอย่างหนักนะฮะโอกาสที่อย่างคิดอันนี้ต้องอันนี้ต้องมองแบบมุมง่ายที่สุดเลยนะครับว่าประเทศที่คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการค้ามากที่สุดในสกุลเงินอ่อนค่าคือจีนแต่ว่าถามว่าอ่อนไปเยอะๆคิดว่าคนจีนจะรู้สึกมั่นใจว่าขายของได้หรือเปล่านี่ไม่นะฮะประเทศที่กึ่งกึ่งกลางนะฮะสมมติว่าโอเคเราฟังดูแล้วโอเคอาจจะโปรจีนมากนะฮะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาจะต้องกังวลอะไรก็ย้อนกลับไปดูในฝั่งของยุโรปก็ได้นะครับสมมุติว่าค่าเงินยูโรหลุด
อืม
parity ลงไปหนึ่งนะเหลือ ศูนย์จุดเก้า ต่อดอลลาร์ก็ขายไม่ออกอยู่ดีนะครับแล้วก็คนในฝั่งของยุโรปเนี่ยยิ่งจะรู้สึกว่ามันมีปัญหาเศรษฐกิจมากขึ้นเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงคือยากมากที่จะทำแบบนั้นในชีวิตจริงนะครับคือในทางทฤษฎีอาจจะรู้สึกว่าทำแล้วคุ้มนะครับแต่ในทางปฏิบัติก็คือว่าจะสร้างไครซิสอย่างอื่นให้กับเศรษฐกิจมากกว่าครับ
อืม ค่ะดังนั้นคือถ้าตีความกลับมาสู่ภาพของค่าเงินบาทนะคะดอลลาร์อาจจะแข็งค่าไปถึงประมาณหนึ่งร้อยสิบเต็มที่นะคะหยวนก็คงจะปล่อยให้ตัวเองอ่อนค่าได้ก็ไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะกระทบกับบาทในมิติเรื่องของ ความเสี่ยงในการอ่อนค่าจากปัจจุบันเนี่ยมันมากมันน้อยแค่ไหนคะดร.
ในฝั่งของเงินบาทเนี่ยจุดที่เรารู้สึกว่าจังหวะเราอาจจะเรียกว่า เขาเรียกว่าไม่ดีหรือว่าอาจจะพลาดไปนิดนึงนะฮะก็คือเรามีการลดดอกเบี้ยพอดีพอดีเลยกับเหตุการณ์นี้นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เริ่มต้นเกมของเราเนี่ยมันทำท่าจะอ่อนอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับอ่าแล้วก็ ฝั่งของเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เราลดดอกเบี้ยด้วยเพราะฉะนั้นสมมุติเราตีความนะฮะคือไม่มีใครสามารถมองการลดดอกเบี้ยรอบนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลยนะฮะคือมองว่ามันเป็นผลจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวมากกว่านะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจหมายความว่าอย่างไรนะหมายความว่าเศรษฐกิจดีอยู่แล้วแล้วเราอยากจะกระตุ้นให้มันดีขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยในตลาดต้องยอมรับก่อนนะครับทุกคนมองเหมือนกันหมดว่าเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแบงก์ชาติก็เลยลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นโอเคมันมีโอกาสที่จะอ่อนค่าอยู่แล้วด้วยตัวเองนะครับพอมาเจอเหตุการณ์นี้อีกนะครับก็ซ้ำสองเด้งขึ้นมานะฮะก็อาจจะมีโชคบ้างเล็กน้อยนะครับถ้า เรียกว่าทองคำสามารถแข็งค่าสวนขึ้นไปได้แต่ถ้าเกิดทองคำไม่ได้แข็งค่าสวนขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะเห็นเงินบาทอ่อนก็จะมีเยอะนะครับกับข้อสองถ้าเกิดราคาน้ำมันปรับตัวลงเยอะๆเร็วๆแรงๆเนี่ยก็อาจจะเห็นในฝั่งของเงินบาทเนี่ยที่ แข็งค่าได้บ้างแต่ว่าถ้าเกิดเราเห็น ในฝั่งของน้ำมันเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นนะครับโอกาสที่เงินบาทจะแข็งค่าก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยค่อนข้างมองเชิงลบพอสมควรนะครับว่าคือตัวช่วยมีไม่เยอะนะครับจังหวะไม่ค่อยดีแล้วก็นึกสภาพว่าเราจะประชุมกนง.กันอีกคืออีกสองเดือนข้างหน้านะครับกว่าที่เราจะสัญญาณว่าเศรษฐกิจดีขึ้นดอกเบี้ยได้หรือว่าไม่ลดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าตอนนั้นก็ถ้าเราไม่คุมดีๆเนี่ยก็อาจจะเห็นเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นไปเร็วก็ได้ครับ
ค่ะ จุดที่ดรมองว่าเราอ่อนค่าไปได้มากที่สุดนะคะ มันอยู่ในระดับไหนนะคะ คือจะไปถึงระดับประมาณ สามสิบห้า นะคะ ใกล้ๆอย่างที่เห็นปัจจุบัน หรือว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ย ภาพที่เรายังจดจำได้ มันก็คือเราเห็นบาทอ่อนไปจนถึงกระทั่งระดับประมาณ สามสิบเจ็ด นะคะ มันจะขนาดนั้นไหมคะ
อืม ต้องเรียนแบบนี้ก่อนนะครับผมก็มองมองตลาดตามไปด้วยนะครับว่ามันจะไปได้ถึงขนาดไหนนะแต่ว่าภาพที่ผมมองปีนี้เนี่ยคือประมาณ สามสิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับนั่นคือแม็กซิมัมที่คิดว่าไปได้แล้วนะฮะ จุดเริ่มต้นมีความแตกต่างกันมากกับหลายๆที่นะครับคือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่จริงๆแล้วเศรษฐกิจดูดีขึ้นแล้วก็ส่งออกพอจะใช้ได้นะครับในภาคของต่างประเทศนะเพราะฉะนั้น basically เงินบาทเนี่ยไม่ควรจะอ่อนอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่าพอดีเรามาเจอเหตุการณ์ หลายอย่างที่ประดังประเดเข้ามาพร้อมกันทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเร็วนะครับแล้วก็ภาพรวมของ geopolitics ซึ่ง ตกลงกันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็สงครามการค้าที่เปิดฉากมาตั้งแต่เดือนแรกสองเดือนแรกนี่โอ้โหคือก็ก็กดกันอย่างเต็มที่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้น ระยะสั้นๆเนี่ยผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะอ่อนค่าขึ้นไปได้ถึงระดับประมาณนั้นแต่ถามว่าทำไมถึงไม่เกินนั้นนะครับอย่างแรกคือก็วนกลับมาที่แต่ละอันนะฮะก็คือว่า ด้วยความที่สงครามการค้าเนี่ยเราดันมาอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาเร็วมันก็จะมีมากขึ้นนะครับก็คงจะแบบไม่สามารถหนีไปได้จนถึงประมาณสองปีสามปีนะครับยังไงก็คงน่าจะมีโอกาสที่จะจบก่อนในช่วงเลือกตั้งมิดเทอมของฝั่งอเมริกาถ้าเดานะฮะถ้าผมเดาแบบนั้นนะฮะอย่างที่สองก็คือ
อืม
ในฝั่งของตลาดที่เข้าสู่โหมด risk off เนี่ยณปัจจุบันนะครับมันก็เข้าสู่โหมด risk off ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลงไปสักประมาณอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปถึงประมาณ ห้าพันห้าร้อย เนี่ย หรือว่าประมาณ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสี่ร้อย ก็น่าจะเป็นจุดรับของนักลงทุนทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะประจวบกับการอ่อนค่าของเงินบาทขึ้นไปแถวๆประมาณแบบสามสิบห้ากว่าๆถึงสามสิบหกอยู่แล้วนะครับคงไม่ไกลเกินกว่านี้ยกเว้นอย่างเดียวนะคือถ้าเกิดตลาดหุ้นอเมริกานี่ปรับตัวลงไปแรงๆก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ย
ค่ะ
risk off นานไปกว่านั้นนะครับกับประเด็นเรื่องสุดท้ายก็คือ ในเรื่องของดอลลาร์ที่พีคขึ้นมาช่วงนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตอบโจทย์ของโดนัลด์ทรัมป์ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาอยากจะกลับไปสู่สมดุลทางการค้าเนี่ยมันง่ายมากที่สุดเลยก็คือไม่ใช่การกำหนดกำแพงภาษีนะครับแต่เป็นการทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าหรือสกุลเงินเพื่อนบ้านเนี่ยก็ต้องยอมแข็งค่าแล้วก็ ทำให้ purchasing power ของคนอเมริกาเนี่ยมีลดลงไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ทำให้ในฝั่งของการส่งออกของต่างชาติเนี่ยมาสู่อเมริกาก็จะลดลงไปด้วยครับ
ค่ะทีนี้คือเมื่อสักครู่downside ที่ดรพูดถึงนะคะคือถ้ามันจะมีความเสี่ยงไปมากกว่านี้นะคะก็คือตลาดหุ้นอเมริกาปรับฐานนะคะซึ่งณปัจจุบันนะคะเราก็เห็นความผันผวนสูงนะคะวันศุกร์อาจจะขึ้นแรงมากแต่ว่าวันก่อนหน้านั้นก็ลงแรงมากนะคะคือทรงก็ค่อนข้างจะดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะคะในสายตาของผู้เชี่ยวชาญของนักเศรษฐศาสตร์ของกระทั่งนักลงทุนบางท่านนะคะก็มองว่าตลาดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวแรงเนื่องจากว่าก็ขึ้นมาเยอะนะคะสองก็คือมีความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจที่รออยู่ข้างหน้าด้วยนะคะถ้ามีประเด็นการปรับฐานหนักๆถ้าหุ้นอเมริกาตกแรงๆเนี่ยบาทมีโอกาสอ่อนค่าไปได้มากกว่านี้หรือเปล่าดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าได้มากกว่าที่ดรระบุเอาไว้หรือเปล่า
ก็มีนะครับก็มีแต่ว่าถ้าเรามองแบบนี้ก่อนนะครับว่าจริงๆอ่ะกรณีฐานก็คืออย่างที่เรียนไปนะครับประมาณพีคประมาณหนึ่งร้อยสิบแล้วก็ดอลลาร์บาทที่ประมาณแบบ
ค่ะ
สามสิบห้าจุดเจ็ด ถึง สามสิบห้าจุดห้า แถวๆประมาณนี้นะฮะเลนประมาณแถวๆข้างบนต่างกันอีกไม่เยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันมีโอกาสที่จะอ่อนไปมากกว่านี้นะฮะผมเชื่อว่าจริงๆคงจะยังไม่เกิดในช่วงไตรมาสหนึ่งถึงกลางไตรมาสสองด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าจะเกิดขึ้นเร็วนะครับผมเชื่อว่า จุดอ่อนของหุ้นสหรัฐนะครับมันมีอยู่จุดเดียวก็คือมันเป็นจุดแข็งเมื่อสมัยก่อนนะก็คือ earning ดีมากเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเห็น earning เนี่ยเริ่มชะลอตัวนะครับตรงนั้นน่ะถึงจะเริ่มมีแรงขายขึ้นมาเพราะฉะนั้นจบไตรมาสหนึ่งไปแล้วนะครับตอนนี้ประกาศออกมา ไม่ยังไม่จบไตรมาสหนึ่งแล้วกันเรียกว่าอยู่ในช่วงไตรมาสหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารายงานจบไตรมาสที่สี่ไปแล้วซึ่งไม่ได้แย่นะครับเพราะฉะนั้นเรามารอดูผลประกอบการของไตรมาสหนึ่งซึ่งกำลังจะจบเหลืออีกประมาณแบบโอเคเดือนมีนาคมนะครับพอจบเดือนมีนาคมก็จะมีการรายงานในช่วงประมาณเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับฉะนั้นตรงนั้นนะค่อยกลับมาดูดีกว่าแต่ว่าถ้าเรามองดูตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าภาพรวมของเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสหนึ่งที่กำลังจะจบไปเนี่ยหรือว่าที่กำลังอยู่กับเราเนี่ย ยังไม่เห็นถึงการชะลอตัวขนาดนั้นด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นไตรมาสสองนะฮะก็ที่จะมีการรายงานตัวเลขไตรมาสหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่า
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้สเปลที่ตลาดจะแย่มากแต่ถ้าเกิดจะเห็นจริงๆก็อาจจะหลังจากนั้นเป็นต้นไปเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเห็นดอลลาร์ strengthen ขึ้นไปตรงนั้นมันจะไปชนกับไทม์ไลน์ที่เราเคยคุยกันก่อนหน้าว่าอาจจะมีการเจรจาในเรื่องของสงครามการค้าหรือว่าเรื่องของ geopolitics แถวนั้นพอดีด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นรวมๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไป offset กันในช่วงประมาณแบบไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็เรื่องเยอะพอควรแต่ว่า
อืม ค่ะ
timing มันจะ timing มันจะข่มกันไปข่มกันมาจนทำให้ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถแข็งค่ามากไปกว่านี้ได้ไกลขนาดนั้นครับ
อืม ค่ะ ทีนี้คือฝั่งของประเด็นเรื่องตลาดเงินนะคะ มันมีสิ่งที่เป็นตัวแทรกซ้อนเข้ามาที่คุณทรัมป์เขาไปพูดถึงเรื่องของทุนสำรองเชิงยุทธศาสตร์นะคะ ที่นอกเหนือจากเขาเคยเสนอเรื่อง บิตคอยน์ แล้วเนี่ย ล่าสุดเขาไปเสนอเหรียญอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ จะ เอ็กซ์ อาร์ พี จะ โซลาร่านะคะ หรือว่า เอ ดี เอ ก็ตามนะคะ มันก็ดูเหมือนว่าเข้ามาเป็นประเด็นที่มีผลกับโลกคริปโตนะคะ ทีนี้ในมุมมองของดรเนี่ยตีความว่ามันมีผลกลับมาที่ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ตลาดเงินใน traditional asset ปกติบ้างไหมคะ
มีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ embrace ในส่วนของหรือว่าการควบรวมในส่วนของความผันผวนของตลาดคริปโตเนี่ยเข้ามาสู่เงินดอลลาร์หรือว่าสินทรัพย์หลักนะครับต้องบอกว่ามันก็ค่อยๆทยอยเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่เราเอาเอาบิตคอยน์นะครับแล้วก็อีเธอเรียมเนี่ยเข้ามาเป็น
ค่ะ
อี ที เอฟ นะครับมันก็จะมีการแบบเรียกว่าหลอมรวมกันระหว่างการเงินใหม่กับการเงินเก่านะครับซึ่งมากขึ้นนะฮะสกุลเงินอื่นๆที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงนะฮะว่าถ้าเกิดเอามาออก อี ที เอฟ ในลักษณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าเสียงตอบรับก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราเปรียบเทียบดูเนี่ยผมจะใช้บริบทเดียวกันกับในส่วนของ commodity นะครับว่าเรามีทองคำนะฮะเราก็มีเงินแล้วเราก็มีอย่างอื่นซึ่งก็คือถ้ามองในเชิงของการ trading เนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องมีแบบเป็นสิบอย่างอยู่แล้วนะฮะอาจจะมีแค่อย่างเดียวแต่ว่าถ้ามองในมุมของการเก็งกำไรนะครับหรือว่าลอตเตอรี่เฉยๆเนี่ยการมีหลายๆอย่างการมีลอตเตอรี่หลายเบอร์ก็ดีนะฮะมีโอกาสที่จะขึ้นเยอะๆแต่ว่าผมอยากจะให้ย้อนกลับไปดูนิดนึงนะฮะว่าคือตลาดเนี่ยมีความเชื่อมั่นมากไหมว่าประเด็นนี้จะจะสามารถปลุกตลาดคริปโตหรือว่าทำให้โลกการเงินเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะแนะนำให้ไปดูเหรียญมีมโดนัลด์ทรัมป์กับเมลาเนียนะฮะว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นการตอบรับของตลาดในช่วงต้นที่เห็นชัดเจนมากนะฮะว่าเอาเข้าจริงเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีเหตุผลมากๆเนี่ยมันก็ไปยากนะครับแล้วผมคิดว่าเหตุผลเดียวนะครับที่ตอนนี้ดูจะ
ค่ะ ค่ะ อืม
solid แล้วก็อยู่ได้นะครับคือเราเปลี่ยนมาหลายเหตุผลแล้วนะแต่ว่าเหตุผลเดียวที่ solid แล้วพอจะอยู่ได้แล้วก็อเมริกาสามารถซื้อได้จริงเนี่ย แทบจะไม่มีเลยนะฮะอันที่เหตุผลที่อยู่ได้อย่างเดียวเนี่ยมีแค่ว่า อเมริกาเนี่ยมีบิตคอยน์ที่เคยยึดได้นะครับจากพวกธุรกรรมที่เป็นธุรกรรมผิดกฎหมายนะครับซึ่งตรงนั้นนะสามารถเอามาเป็นจุดเริ่มต้นได้แล้วก็เราอาจจะใช้เงินในตัวบิตคอยน์นั่นแหละนะฮะหรือว่าถ้าถ้าเราขายได้นะอ่าเราก็ขายแล้วก็ซ้อมมาเป็นเอ่อ currency ที่เป็นคริปโตอื่นเนี่ยอาจจะพอทำได้โอ้แต่ผมเชื่อว่ามันเป็น มันเป็นจุดที่ เรียกว่ามองไกลไปเยอะนะฮะผมเชื่อว่าโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงนะแล้วก็เขายังไม่ได้คิดด้วยซ้ำนะฮะตอนนี้ก็อาจจะแค่คิดว่า
ค่ะ
โอเคจะตั้งกำแพงภาษีแบบไหนหรือว่ากลับมาคุยครั้งที่สองกับเซเลนสกี้เนี่ยจะ มีดีลที่ดีขึ้นหรือว่า ดีขึ้นมากน้อยมากมายขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่นี่ว่าจับพลัดจับผลูเขาทวิตขึ้นมานะฮะแบบคือไม่รู้ timing มันอาจจะเป็นจังหวะที่ดีที่ตลาดคริปโตนี่มีการปรับตัวลงไปช่วงก่อนหน้าก็เลยสามารถเด้งขึ้นมาได้ถ้าเขาไปทวิตตอนแสนกว่าผมเชื่อว่าก็ไม่ไปไหนเหมือนกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ดังนั้นคือถ้าเราอาจจะเห็นความผันผวนของตลาดเงินนะคะ ด้วยทั้งเรื่องของสงครามที่ยังเจรจากันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ดร.บอกว่ามันอาจจะลากยาวด้วยนะคะ แต่สุดท้ายก็คิดว่ามันน่าจะคุยกันได้นะคะ แต่ระหว่างนั้นมันมีสงครามการค้าเข้ามา แล้วก็อาจจะมีความผันผวนของตลาดหุ้นอเมริกานะคะ ดร.แนะนำคนที่ทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกนะคะ หรือว่าทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินตราต่างประเทศในจังหวะนี้ยังไงบ้างคะ
ต้องในฝั่งของนำเข้าก่อนนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่น่าจะมีประเด็นที่น่ากังวลมากที่สุดนะครับคือส่วนตัวเนี่ยอาจจะ แม้ว่าแม้ว่าทั้งปีเนี่ยผมจะค่อนข้างมองบวกนะครับว่าเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจผิดพลาดไปมากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจฟื้นตัวเนี่ยหรือว่าราคาน้ำมันปรับตัวลงแรงๆนะครับโอกาสที่จะเห็นเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงมาเออแข็งค่านะแข็งค่าลงมาเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับแต่เพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอย่าเพิ่งประมาทนะครับว่าคือไม่เฮจเลยมันก็ก็ยากนิดนึงเพราะว่าก็อย่างที่เห็นนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสามารถกระตุกดอลลาร์เนี่ยขึ้นไปได้เสมอนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเฮจไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆทยอย through time นะครับค่อยๆลดลงก็ได้ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นสัญญาณของการ การ คุยกันในเรื่องของการค้ามากขึ้นนะครับเราค่อยๆปล่อยลงมาได้นะครับส่วนฝั่งนำเข้าเนี่ยก็ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ฝั่งส่งออกฝั่งส่งออกนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับขอโทษทีนะฝั่งส่งออกก็ค่อนข้างชัดเจนว่าถ้ามีโดนัลด์ทรัมป์อยู่นะครับจนกว่าเขาจะเจรจาการค้าได้เนี่ยโอกาสที่จะเห็นดอลลาร์แข็งค่าก็จะยังมีนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นการ hedge เนี่ยผมก็จะกลับด้านกันนะครับว่าอาจจะมองว่าเราก็จะ hedge น้อยลงหน่อยนะครับจนกว่าเขาจะเริ่มเจรจาการค้ากันสำเร็จตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่ต้องระวังที่สุดนะครับคือถ้าเกิดวันไหนที่เห็นโดนัลด์ทรัมป์ชูป้ายเจรจาเสร็จแล้วชู
อืม
ลายเซ็นนะฮะตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่เราต้อง fully hedge แล้วนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเห็นดอลลาร์ downhill เนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงครับ
ค่ะ ส่วนฝั่งของนโยบายการเงินนะคะ คือถ้าเราเห็น การลดดอกเบี้ยนะคะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งแม้ว่าตอนนี้โอเคแบงก์ชาติส่งสัญญาณนะคะว่านี่มันไม่ใช่วงจรดอกเบี้ยขาลงนะคะแต่ว่าก็จะเห็นมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์สถาบันการเงินหลายแห่งนะคะบอกว่าถึงไม่ใช่ดอกเบี้ยขาลงนะคะมันก็มีโอกาสจะเห็นการลดดอกเบี้ยได้อีกสักครั้งหนึ่งนะในปีนี้นะคะมีผลกับบาทในอนาคตเพิ่มเติมอีกมากน้อยแค่ไหนคะจากปัจจุบัน
อย่างแรกเลยนะครับผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของบอกว่าเป็นดอกเบี้ยขาลงหรือว่าเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นเท่าไหร่นะครับต้องยอมรับก่อนนะว่าการกำหนดนโยบายเนี่ยมันมีอยู่สองลักษณะอย่างแรกเลยก็คือตามตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ data dependent กับอีกแบบหนึ่งก็คือให้ forward guidance ไปนะครับ แบงก์ชาติกำลังพูดถึงประเด็นหลังก็คือว่าเขาพูดเรื่องว่าเขาเหมือนให้ forward guidance ไปว่า มุมมองข้างหน้าเนี่ยเขาจะลดดอกเบี้ยหรือเขาจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเขาจะคงดอกเบี้ยนะครับแต่ว่าพฤติกรรมที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่เราเริ่มกำหนดนโยบายดอกเบี้ยเราเป็น data dependent มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เคยเราไม่เคยกำหนดได้อยู่แล้วว่าเราจะขึ้นหรือเราจะลงนะฮะอ่าส่วนใหญ่เราดูตามตัวเลขอย่างเดียวซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าตัวเลขถ้าตัวเลขไม่ดีขึ้นยังไงก็มีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้บอกได้ก่อนว่าเราจะลดหรือเปล่ากับอย่างที่สองเนี่ยก็คือบางทีเราสามารถให้
ค่ะ
guidance ได้นะครับถ้าอเมริกาให้ guidance แล้วนะฮะเราก็จะไปให้ตามเช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาจะลดดอกเบี้ยเร็วๆแรงๆเลยนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงตืดๆๆนะฮะตรงนั้นนะเราก็สามารถพูดได้ว่าโอเคแบงก์ชาติก็จะลดดอกเบี้ยตามไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดเฟดมีการลดดอกเบี้ยเขาไม่พูดตรงขนาดนั้นแต่ว่าตรงนั้นนะมันจะให้ guidance ได้นิดหนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้อเมริกาก็เหมือนกันนะฮะอเมริกาก็รอตัวเลขเศรษฐกิจเช่นเดียวกันซึ่งวันศุกร์นี้ก็จะมีการรายงานตัวเลข non farm นะครับผมเชื่อว่าแม้ว่าเราจะพูดเสียงแข็งมากนะครับว่าเศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งมากแต่ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นรอยร้าวหรือว่ารอยแตกในฝั่งของตลาดแรงงานเนี่ยอันนี้จะชัดเจนมากนะครับว่ามีความเป็นไปได้สูงที่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นเฟดก็ต้องมาเป็น dovish stance นะครับหรือว่าเข้ามาเป็นฝั่งของนโยบายการเงินผ่อนคลายนะฮะยิ่งมีดอชเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่ารอบนี้จับตาเลยนะฮะคือเดือนนี้อาจจะไม่ได้เครียดมากแต่ว่าเดือนกุมภานะที่จะรายงาน ทั้งหมดว่ามี พนักงานภาครัฐเนี่ยตกลงแล้วจ้างได้กี่คนนะอันนี้จะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆพอสมควรนะครับก็ต้องจับตาดูกันให้ดีนะครับว่าถ้าเกิดอเมริกาเนี่ยพลิกกลับไปเป็นส่งสัญญาณดอกเบี้ยผ่อนคลายนะฮะหรือว่า
ค่ะ
dovish แล้วเนี่ยแบงก์ชาติผมเชื่อว่าก็มีโอกาสผมยังมองโดยรวมนะฮะว่าคือดอกเบี้ยนะฮะลดได้เสมอเพราะว่าด้วยฝั่งของเศรษฐกิจเราถ้าโตแค่นี้นะฮะต่อให้ขึ้นไป สามจุดห้า แต่เงินเฟ้อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมเชื่อว่า มันก็ไม่ได้ต้องการดอกเบี้ยถึง สองเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมเชื่อว่ายังรู้สึกว่าเหมาะสมมากกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ก็ก็ต้องตามดูว่าว่า
ค่ะ
timing มันจะเกิดขึ้นตอนไหนเพราะว่าเราก็ไม่ได้ประชุมบ่อยมากมายนักนะครับแล้วก็ฝั่งของอเมริกาก็ยังต้องติดตามว่า การลดดอกเบี้ยจะเกิดขึ้นช้าขนาดเดือนเก้าหรือเอาเข้าจริงแค่เดือนหกเนี่ยก็ควรจะต้องเจอกันแล้วตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่าเศรษฐกิจชะลอตัวจากนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ครับ
ค่ะ และสมมติฐานของดรนะคะ ที่บอกว่าเต็มที่เนี่ยประมาณ สามสิบห้าบาทห้าสิบ เนี่ยรวมความเป็นไปได้ในการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมของแบงก์ชาติแล้วหรือยัง คือถ้าลดเนี่ยมันอ่อนค่าได้อีกมากน้อยแค่ไหนคะ
ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ารวมเข้าไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าประเด็นต้องมองแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่า หนึ่งคือถ้าการลดดอกเบี้ยหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะทำให้ดอลลาร์บาทขยับไปมากกว่านี้เนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะเกิดจากการที่นโยบายในเชิงของการเงินเนี่ยมันมีความแตกต่างจากภาพรวมของเศรษฐกิจมากแต่ผมเชื่อว่าดอลลาร์บาทเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างมองตรงไปตรงมาอยู่แล้วนะฮะว่ามันอ่อนค่าจากเศรษฐกิจที่ไม่ได้ดีมากอยู่แล้วแล้วก็ถ้าจะแข็งค่ากลับขึ้นมาได้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดจากในส่วนของการส่งออกหรือว่าการท่องเที่ยวที่ดีขึ้นนะครับพอเราเริ่มเจอปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยพอมันเริ่มชะลอมันก็มันก็เลยอ่อนค่าขึ้นไปเพราะฉะนั้นต่อให้แบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมเข้ามาจริงๆก็ไม่ได้เกิดผลอะไรมากนะครับกับ
ค่ะ
ในส่วนของเงินบาทแค่มันจะแข็งยากแข็งยากมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ
อืม